สวัสดีครับ ผมเตชิน วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง iPad Gen 9 แล้วก็Apple Pencil ใช่ Apple Pencil ฮะ ผมจะมาแกะ Apple Pencil ก่อน นี่ในถุง ก็เอาถุงเก็บไว้ คัตเตอร์นะฮะ คัตเตอร์ นี่ มันก็มีที่แกะอยู่ทำไมถึงต้องใช้คัตเตอร์ด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ แกะมาแล้ว แกะมาแบบประนีประนอม แล้วก็เก็บไว้ เราจะมาเปิดกันแล้ว นี่เราจะให้ทุกคนดูกล่องก่อน เดี๋ยวเพิ่งเปิด เราต้องให้ทุกคนดูกล่อง นี่ เขียนว่า Apple Pencil แต่มันกลับด้านนะทุกคน มันเป็นมุมกล้อง นี่คือใต้ฐาน ก็บอกอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก ใช่ นี่ ผมจะมาแกะ เอ้ย จะมาเปิด นี่ อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่มันจะมีโฟกัสหน่อยกล้องไม่โฟกัส นี่พลาสติกน้อยๆ แล้วก็ทำการดึงออกมา ออกมาแล้ว แบบก็ออกมาเป็นสองส่วนนะฮะ มันไม่มีอะไร ก็แบบนี้ ก็เอามา ครับ แล้วก็จะเจอกับ Apple Pencil นี่คืออะไร โอ้ my god นี่คือหัวใส่เหรอ ก็ใส่ชาร์จ หัวชาร์จ ใช่ นี่ เดี๋ยวผมจะเพิ่งแกะ จะมาดู Apple Pencil ก่อน Apple Pencil มันเป็นพลาสติกนะฮะ นี่ ก็จะมาแกะ โอ้ แกะไปที่เรียบร้อย เรียบร้อยอ่ะ ตรงนี้ผมได้แกะมาแล้ว Apple Pencil ก็สามารถเข้าตรงนี้ได้ แล้วก็เก็บลงไปใหม่ ก็เรามาดูตัวหัวนี้นะฮะ เดี๋ยวแกะยังไงเดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ นี่ไง พลาสติก พลาสติก พลาสติกให้แกะ ก็แกะเอาไว้อย่างนี้เลย นี่แล้วก็มาดูกล่อง iPad Gen 9มันใหญ่มากคน นี่ที่แกะก็เป็นอย่างนี้จะมีลูกศร เราแกะก็แกะออกมา วางดีกว่าถนัดกว่า พอแล้วแล้วก็แกะ เรียบร้อย แล้วก็แกะมา มันออกมาอย่างนี้เลย นี่ ให้เราจับ วางก่อน ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วก็วาง ฮะ ทีนี้เดี๋ยวก็มาพบกับ พระเอกของเรานะ ก็คือ iPad Gen 9 สีดำ สีอะไรนะนุ่น
Space Gray
สี Space Gray นะฮะ แล้วก็ คัสเตอร์ ใช้ดีๆ
จะมีชื่อเต็ม
โอเค นี่แกะละ เสียงแบบชัดเจนนะฮะ เสียงแบบชัดเจน นี่เราแกะมาแล้วนี่แล้วก็ ทิ้ง เจอ เรามาดูตัวกล่องก่อนนะนี่ข้างหลังฮะเขียนอะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกฮะอันนี้เขียนว่า iPad ผมอ่านออกอยู่นะฮะมันจะมีอยู่สองด้านนะ อันนี้ก็คือ รูป iPad แล้วก็โลโก้ iPhone หรือ Apple ที่กัดไป ไม่ถึงครึ่งกัดไปคำหนึ่ง จะได้เจอแล้ว ผมไม่ได้ โอ้โหทุกคนดู ก็ มีพลาสติกนะ ผมจะแกะแล้ว เอ้า เราดึงออกมา นี่อันนี้ แกะแล้ว แล้วดูทางทำเพลง ลืมไป มันขาดทุกคน แบบชัดเจน ทำไมเราไม่แกะออกมาตั้งแต่แรกเราไปวางทำไม เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันผมจะเอามาวางทำไม ผมไม่ดูนะทุกคน ไม่เห็นหน้าจอไหม มีลายนิ้วมือผมเรียบร้อย นี่คือหน้าจอนะ เห็นกล้องด้วยไงหน้าผมหล่อไหม <laughs> แล้วก็มีโลโก้ นี่ แล้วก็ ไม่มีชื่อสลัก
อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่มีชื่อผมคนเขียนว่า iPad
ข้างบนล่ะ
ข้างบน ข้างบนนี้ ยังไงข้างบน เป็นรูปหมูด้วยผมอ้วนนะ <laughs> แล้วก็ คืออะไร แกะไม่ได้นะ โอเค เราจะมาทำการเปิดเครื่องนะฮะ เปิดเครื่อง นี่ไง ของแท้เป็นอย่างนี้นะ <laughs> แล้วก็ทำการวางไว้ เดี๋ยวผมเคลียร์ที่ก่อน เฮ้ย คน โอ้โห นี่คนมีเขียนด้วย นี่เป็นไง โคตร Amazing สวัสดีด้วย อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะผมอ่านไม่ออก อ่านว่าอะไรเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเหรอ แล้วก็ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ภาษาอังกฤษไง สวัสดี เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะ เดี๋ยว ไปดีก่อนเลือกเป็นภาษาไทยแป๊บ จริงๆแล้วก็ เลือกภูมิภาคของคุณ ก็ไทย มันก็เป็นตั้งค่า ว้าว มันก็สวัสดี